จังหวัดตราดเป็นจังหวัดชายแดนสุดด้านฝั่งตะวันออก มีรูปร่างคล้ายหัวช้าง เป็นจังหวัดขนาดเล็ก ที่มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ มีชายฝั่งทะเลยาว 165 กิโลเมตร มีเกาะ 52 เกาะที่เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ทะเล รวมถึงปลากระรังจุดฟ้าด้วย ซึ่งชาวประมงในจังหวัดตราดเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาย่ำสวาท เนื่องจากมีสีสันสวยงาม พบมากบริเวณเกาะกูดเกาะช้างและเกาะใกล้เคียง ปลาย่ำสวาทเป็นปลาทะเลราคาแพงชนิดหนึ่ง ปลาขนาด 800 ถึง 1,200 กรัม จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ 1,000 บาท ผู้บริโภคจะนิยมรับประทานแบบปลาดิบ เนื่องจากมีเนื้อขาวหวานและนุ่ม ปัจจุบันในธรรมชาติมีปริมาณลดลง ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราด ได้ทำการศึกษาและหาวิธีในการเพาะและขยายพันธุ์ปลาย่ำสวาทขึ้น โดยรวบรวมจากชาวประมงที่เลี้ยงและจากพ่อค้า เพื่อนำมาเลี้ยงให้เป็นพ่อแม่พันธุ์ และในปี 2547 ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราด ซึ่งในขณะนั้นเป็นสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดตราด สามารถเพาะพันธุ์ปลาย่ำสวาทได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่การเพาะพันธุ์เน้นปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ และส่งเสริมให้ชาวประมงเลี้ยง โดยเริ่มดำเนินการภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมา โดยปล่อยสู่แหล่งน้ำปีละ 1,000 ตัว เพื่อทดแทนปลาย่ำสวาทที่สูญหายไป การเลี้ยงปลาย่ำสวาทส่วนใหญ่เลี้ยงในกระชังแบบประจำที่ กระชังขนาด 5x5 ถึง 8x8 เมตร ในบริเวณที่มีที่กำบังลมได้ดี พันธุ์ปลาที่นำมาเลี้ยงมีขนาด 4-5 ตัวต่อกิโลกรัม เป็นพันธุ์ปลาที่รวบรวมจากธรรมชาติ ในอัตราการปล่อย 100-150 ตัวต่อกระชัง ให้อาหารปลาสดวันเว้นวันแบบกินจนอิ่ม ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง จึงได้ขนาดตามที่ตลาดต้องการ ขนาด 700-800 กรัมต่อตัว ราคาที่ชาวประมงจำหน่ายกิโลกรัมละ 1,000 บาท
ปลาย่ำสวาทหรือที่ทางราชการเรียกว่าปลากะรังจุดฟ้า เป็นปลาที่ชาวตราดนิยมบริโภคชนิดหนึ่ง ซึ่งชื่อคำว่าย่ำสวาทกับไม่ทราบที่มาชัดเจน บ้างก็ว่าเพราะว่ามีสีสันสวยงาม บ้างก็ว่ารับประทานเข้าแล้วเหมือนยาโดป เป็นปลาที่มีราคาแพงและหายากชนิดหนึ่ง แต่ก็น่าดีใจที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งของจังหวัดตราดได้เพาะขยายพันธุ์สำเร็จเป็นครั้งแรก ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทย หรือจะถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกก็ว่าได้ โดยเพาะขยายพันธุ์สำเร็จในปี 2547 ซึ่งปัจจุบันก็เพาะขยายพันธุ์ตลอดมา ส่วนการเลี้ยงของเกษตรกรในเขตจังหวัดตราด ปัจจุบันเกษตรกรจะเลี้ยงไว้ในกระชัง บริเวณเกาะต่างๆของจังหวัดตราด ดังนั้นจึงขอเชิญชวนทุกท่านที่มาเที่ยวจังหวัดตราด ได้ลองลิ้มชิมรสของเนื้อปลาย่ำสวาทที่มีเนื้อสีขาว เนื้อหวาน และนุ่ม ซึ่งจะทำให้ท่านลืมปลาชนิดอื่นได้เลยทีเดียว ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่าน